ขนมจีนตีนไก่จ้ะมื้อนี้ ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ กับลูกชิ้นปลา มาจ้ะมา มากินนำกัน อุ้ย มันตักมาหล่นเนี่ย <laughs> อย่ามันเหี่ย เอาลูกชิ้นลงก่อน น้ำเข้มข้นนะวันนี้ น้ำเข้มข้นมาก Camera is working. ตีนไก่สองตีนนะคะ บ่เอาหลายค่ะ มันสิกินไม่หมด มันจานน้อย มันจะกวางตักหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้ะ มา มากินนำกัน สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคน มาจ้ะ มากินขนมจีน น้ำยาตีนไก่จ้ะ มาจ้ะ มา ขนมจีนตีนไก่นะคะ พร้อมมื้อนี้สิมาอัปเดตอาการหลังฉีดวัคซีนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือพาลูกสาว ลูกสาวหลาอยู่นี่จ้ะ ลาวได้ 20 ปีละ แต่มื้อนี้เขานัดไปฉีดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปลงชื่อใน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ put name on the list นะจ๊ะ ที่เวลาที่บ่มีคนไปฉีด เขาบ่ต้องการนะ เขาสิโทรไปบอกแล้ว เขาก็สินัดหมายคนที่ไปลงชื่อไว้เนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวก็เลยได้ เขาก็เลยส่งอีเมลมา ลูกสาวก็เลยได้ไปฉีดจ้ะ มื้อนี้พาลูกสาวไปฉีด ไปฉีดมาแล้ว ลูกสาวได้ฉีดไฟเซอร์ค่ะ ของไฟเซอร์นะคะ แกก็บอก ก็โทรถามเมื่อกี้นี้ เขาก็พาไปฉีดแล้วก็ส่งกลับไปหาแฟนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะเพิ่นไปอยู่นั่นอาทิตย์หนึ่งก็เลยพากลับไปหาแฟนเพิ่น แต่ว่าก็โทรถามเพิ่น เพิ่นก็ว่า เออ ก็บ่มีหยัง ก็โอเคอยู่ ว่าซั่นว่า ก็รอดูค่ะ แต่ว่าอาการของแม่นี่คือ มื้อนี้เป็นมื้ออังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ <laughs> สามมื้อ สิได้สามมื้อ ก็โอเคอยู่จ้ะ บ่มีอาการผิดปกติอิหยัง ก็คือแค่ตอนกลางคืนน่ะ สิปวดหัวอยู่นิดๆ แต่ว่าก็กินยาพาราแล้วก็หายจ้ะ ถือว่าอาการปกติค่ะ อาการบ่มีหยังผิดปกตินะจ๊ะ อาการปกติค่ะ ก็โอเค ลูกสาวไปฉีดมามื้อเช้านี้ ตอนนี้ก็ประมาณ คิดว่าประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ จ้ะ เพิ่นไปฉีดมาตอนเช้า ตอนประมาณ 10 โมงนะจ๊ะเนาะ แกก็บอกว่าอาการโอเคอยู่ว่าซั่นนะ โอเคจ้ะ บัดนี้มากินนำกันนะจ๊ะเนาะ อัปเดตอาการแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคทุกอย่างปกติค่ะ บ่มีหยัง คือลูกสาวได้ไฟเซอร์ค่ะ ลูกชายนี่ก็จดหมายมามื้อเช้านี่เนาะจ้ะเนาะ ก็คิดว่าคงจะได้ บ่รู้ว่าได้หยัง แต่ว่าได้ฉีดสองเข็มจ้ะ ได้ฉีดสองเทื่อ ก็คงจะเป็นไฟเซอร์คล้ายๆ กันนี่ล่ะ เพราะว่าคนหนุ่มแล้วเขาก็คงจะให้ไฟเซอร์เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย เดี๋ยว ใส่บักพริกก่อนพ่อแม่พี่น้อง ใส่บักพริกก่อน บ่ใส่บักพริกมันบ่แซ่บ ได้ใส่หน่อยๆ ว่าแต่เห็นก็เอาจ้า มาพี่น้อง <laughs> ขนมเส้นเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วเด้อจ้ะ แต่เอาใส่ช่องฟรีซไว้ กลับมาฮอดเฮือน หิวๆ ก็เลยออกมา แล้วก็เอาลูกชิ้นใส่แค่นั้นจ้ะ เพราะว่าตอนเฮ็ดมันบ่เอาลูกชิ้นใส่ <laughs> ผักกาดดอง ซื้อมา นี่แม่นสตอค่ะ กินสตอค่ะ <laughs> ชอบ พอดีไปส่งลูกสาวผ่านร้านไทย ไปส่งลูกสาวจ้ะ ผ่านร้านไทยพอดีก็เลยแวะเอาผักจักหน่อย ผักก็หลายอย่างอยู่จ้ะ อันนี้มันใบชะพลูบ่ บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศเนาะจ้ะเนาะ ถั่วลันเตา นั่นเครื่อง มะเขือ ผักชี ชีลาว อันนี้แม่นผักแพวจ้ะ ลูกโดด <laughs> ลูกโดด เขาบอกว่าลูกโดด แม่บ่ได้โดด เสียงรถไอเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อฮ้อ แม่นบ่ล่ะหึ <laughs> ฮ้อจ้ะ ฮ้อ ฮ้อขนมเส้นกับผักอีเลิศ เข้ากันคัก ลูกโดดกินแล้วแม่ให้จ้ะ สั่งแล้วมัน กินไปจนสิเคิ่งจานแล้วพี่น้อง ลืมเอิ้นฝรั่ง มีแฟนคลับอยู่เด้อจ้ะ ฝรั่งสองคน <laughs> Hello everyone, come join me eating <laughs> อีสาน spaghetti with chicken feet and fish ball. <laughs> มีเด้อจ้ะ มีเด้อ แฟนคลับฝรั่งสองคนติดตาม <laughs> เที่ยหาผัก <laughs> มีแต่หมู่เหรอจ้า ที่เข้ามาเบิ่ง <laughs> หมู่กับน้อง <laughs> กับหลาน <laughs> มากับผัวเขาอีกผู้หนึ่ง <laughs> เว้าม่วนไปเลยนะ ผัวเขามาติดตาม <laughs> เมื่อกี้อากาศครึ้มๆ มันออกมานั่งกินข้าวแล้วแดดออก ได้ท่า ได้ท่า เข้าท่า บ่แม่นได้ท่า <laughs> เข้าท่าจ้ะ เข้าท่า ว่าสิห่อบ่คือดอก แซ่บจ้ะ แซ่บ แดดออกหัวล้านเดี๋ยวมองๆ พี่น้อง <laughs> กินไปเว้าไปแซ่บไปอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้อง ตีนไก่เดี๋ยวค่อยเล็มจ้ะ ถ้าเล็มตอนนี้มันสิใช้เวลาหลายโพด โอ้ย แดดส่องหัวล้าน แหนตีนไก่จ้ะ มันนี่มันแหนตีนไก่ ต่อไปสิได้ซื้อตีนไก่มาไว้หลายๆ จ้ะ เพราะว่าผัวบอกว่า <laughs> พ่อใหญ่ คุณสามีจ้ะ คุณสามี <laughs> ผัวว่าซั่น ผัวมันก็บ่ม่วนเนาะ แต่ว่าข้อยได้เว้าไปแล้ว เอาคืนบ่ได้ <laughs> ผัวบอกว่า ข้อยซังหลายยามเจ้าแหนตีนไก่ ข้อยบ่อยากอยู่ใกล้ว่าซั่นว่า ก็เลยคิดว่า โอ้ย ดีจัง เดี๋ยวสิไปซื้อตีนไก่มาไว้หลายๆ สิมาแต่แหน ยามผัวสิเข้าใกล้ก็สิแหนตีนไก่ละจ้ะ <laughs> ฝรั่งผีบ้าบ่มัก บ่มักตีนไก่จ้ะ <laughs> อยู่นำกันมาสิ 25 ปี เมียกินตั้งแต่แนวผัวบ่มักจ้ะ <laughs> คนละสไตล์ มักคนละแบบ แต่ว่าอยู่นำกันได้ 25 ปี อยู่ด้วยกันได้เพราะความไม่เข้าใจค่ะ ถ้าเข้าใจกันอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ถึงวันนี้นะคะ <laughs> แซ่บๆ ผมอยาก ชีวิตคนอยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะเนาะ มีหยังกะถิ่มบ่ได้ค่ะ เก็บไว้กิน เก็บไว้กิน อิหยังพอเก็บ เก็บจ้ะ เพราะว่าหยัง หนึ่ง มีผัวกี่ทีต้องรู้จักว่าเก็บอิหยังได้แน่ บ่เก็บอิหยังได้แน่ <laughs> มาเอาเล่นจ้ะ เอาม่วนไปเลยละ โอเคจ้ะทุกคน อิ่มแล้วบัดทีนี้ อิ่มแล้วก็สิไปกันตัวเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า มักก็ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามกันนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งจ้ะ คนที่เพิ่นซับสไครบ์ แล้วก็คนที่เพิ่นติดตามเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จั่งใดก็เอาไว้แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า